นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อม
อืม
และอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับออกมาบอกว่า จากสถิติตอนนี้นะครับน้ำทะเลไทยร้อนที่สุด
อืม
ตั้งแต่เคยตรวจวัดมานะครับตั้งแต่เรามีประเทศไทยมาเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยปีเนี่ยวัดมาเนี่ยปัจจุบันตอนนี้น้ำทะเลร้อนที่สุดนะครับ
อืม จ้ะ โอ้โห
เรียกว่าเป็นหายนะปะการังฟอกขาว
อ๋อ
โอ้โห เขาบอกว่าขอโทษนะครับเราจะเจอปะการังฟอกขาวเนี่ยหนักขึ้น
แปลว่าไอ้ไอ้น้ำที่มันร้อนเนี่ยน้ำทะเลร้อนมันกัดเหรอ
โอ้มันก็อุณหภูมิพี่เขาบอก
มันเหมือนลวกอะนะฟิลมันลวกนะ
ไอ้ ไอ้น้ำทะเลเนี่ยเขาบอกว่าแค่อุณหภูมิเพิ่มแค่แบบหนึ่งองศาเนี่ยมันจะเกิดเหตุอะไรแบบว่าเยอะมากเลยนะพี่แค่หนึ่งองศาเนี่ยมันจะเกิดแบบว่าเยอะมาก
อืม อืม
เขาบอกว่าปะการังเนี่ยจะฟอกขาวเนี่ยเยอะขึ้นหนักขึ้นตลอดเดือนพฤษภาคม
อืม
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและก็อันดามันนะครับ
อืม
ปะการังที่แช่น้ำร้อนมาตลอดเมษาใช้คำว่าแช่น้ำร้อนเลยนะ
ค่ะ
ปะการังที่แช่น้ำร้อนมาตั้งแต่เดือนเมษาและพฤษภาเนี่ย จะมีความอ่อนแอมากจนเกิดการฟอกขาวต่อเนื่อง
อืม อ๋อนี่
คาดว่าเดือนมิถุนายนเนี่ย จะเป็นเดือนที่เราเห็นปะการังเนี่ยขาวโพลนทั่วทะเลไทยไอ้ยา
ไอเราเนี่ยคนโง่นะไอเราคนโง่นะเราเห็นรูปนี้เราก็นึกว่าสวยนะแต่จริงๆมันมันไม่ใช่แล้วนะเออมันไม่ได้เป็นธรรมชาติที่มันมันควรจะเป็นแล้วอะอืม
คิดว่าสวยใช่ ใช่ไหม
โอ้ยตอนนี้คนหลายคนคอมเมนต์นะมีแบบว่าเขาบอกว่าวิกฤตโลกร้อนตอนนี้หนักมากสิ่งที่ประชาชนทำได้คืองดใช้ถุงพลาสติกหลอดพลาสติกต่างๆประหยัดน้ำประหยัดไฟเท่าที่ได้
ว่าไงพี่ อืม อืม
นะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทุกประเทศเนี่ยต้องจัดการกับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆได้แล้วเพราะเขามีข้อมูลมาเลยว่าโรงงานพวกนี้เนี่ยเป็นปัจจัยทำให้โลกเนี่ยร้อนหนักมากปล่อยมลพิษทั้งคาร์บอนเชื้อเพลิงฟอสซิลถ่านหินและปล่อยมากเกินไปไร้การควบคุม
ครับ อืม
นะคะแล้วก็มีคนบอกอีกว่าถ้าปัญหาโลกร้อนเนี่ยไม่ถูกแก้ไขเขาบอกว่าไม่เกินห้าปีอุณหภูมิทั่วโลกเฉลี่ยแล้วจะ
โอ้โห
สูงขึ้นอีกนะตอนนี้เราสี่สิบสี่ใช่ไหมมันจะสูงขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า องศา
โอ้โห
สภาพอากาศจะเลวร้ายเกินแก้ไขค่ะ
โอ้โหแล้วเราแบบสี่สิบห้าองศาแล้วแบบว่าประเทศที่อยู่เส้นศูนย์สูตรนะพี่อินโดไปห้าสิบกว่าเลยเหรอ
ใช่ร้อนมาก
ตาย
ร้อนมากตอนนี้ร้อนจริงนะแล้วก็แล้วก็ฤดูไม่เป็นฤดูแล้วไม่ไม่ใช่แค่ประเทศเราด้วยนะต่างประเทศก็เป็นนะ
เนาะ เนาะ มั่วไปหมดแล้วอ่ะ
มั่วไปหมดแล้วหน้าฝนเป็นหิมะตกหน้าร้อนเป็นฝนตกแล้วคืองงไปหมดแล้วไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วตอนนี้อืมช่วยกันช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือ
อืม อืม อ่ะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง